ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชม ในส่วนของเทคโนโลยีทำให้ชีวิตง่ายขึ้นครับ cyberteacher ครับ ท่านสามารถติดตามช่องของเราได้ทางการกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ กับพวกเราครับ คลิกเพื่อติดตามได้ครับ หรือท่านสามารถเปลี่ยนมุมมองการดูเป็นแบบจอใหญ่ไฟกระพริบได้ครับ คลิกนะครับที่รูปหัวใจเพื่อดูรูปแบบจอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับ ท่านจะได้ดูได้ง่ายขึ้นและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือท่านสามารถไปติดตามที่แฟนเพจของเราได้ครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากเราเช่นกันครับ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และพูดคุยกันด้วยครับ คลิกที่ Facebook ครับ แล้วก็คลิกที่ติดตามแฟนเพจครับ ตรงนี้ถูกใจนะครับ คลิกที่ถูกใจครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่พลาดการติดต่อแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เราจะพัฒนาและก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาในทุกๆวันนะครับ เพื่อให้ท่านได้รับสิ่งดีๆ และก็ถือว่าท่านได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะครับ เพราะเราจะได้มีการทำบุญในนามของช่องของเราด้วยครับ เมื่อยอดวิวของเราเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีความคาดหวังไว้ว่ายอดวิวนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ติดตามนะครับ จะมากขึ้นเรื่อยๆครับ เหมือนกับทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจเราครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับเนื้อหานี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางทีมงานนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งทางฝั่งของอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอพลทอง อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอปทุมรัฐ อำเภอพนมไพร และอำเภอใกล้เคียงอื่นๆนะครับ รวมถึงท่านผู้ติดตามชมในหน่วยงานราชการในทุกภาคส่วนนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจมาเป็นอย่างดี และก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่คอยคอมเมนต์นะครับ แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆมาให้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นสิ่งแปลกใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเรื่องของ Youtube ครับ เรามาดูว่า Youtube ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ เขาแอบซ่อนอะไรไว้ครับ เจ้า Youtube ตัวนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบของ Youtube ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราลองพิมพ์ที่ช่องตรงนี้ครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ เราสามารถดูแบบจอใหญ่ไฟกระพริบได้ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะคลิกข้างบนนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้า Youtube ก่อนนะครับ คลิกด้านบนนะครับ แล้วก็ slash เติมคำนี้เข้าไปครับ lean back นะครับ L E A N นะครับ แล้วก็ B A C K ครับ แล้ว enter ครับ ดูนะครับ นี่คือรูปแบบการดูแบบ ที วี นะครับ ซึ่งจะดูได้ชัดเจนแล้วก็ใหญ่เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ เราเลือกดูเป็นส่วนได้ครับ ในเฉพาะส่วนที่เราชอบ ช่องมาแรงต่างๆ แล้วก็เลือกดูได้ครับ นี่ก็ทำให้เราได้รับชมอย่างเต็มตานะครับ เต็มความจุเลย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ผมจะกลับไปที่ Youtube เหมือนเดิมนะครับ ลบออกผม Enter ครับ กลับมาอย่าง Youtube นี่คือแบบแรกที่เขาพัฒนาแล้วก็แอบซ่อนอยู่ เราอาจจะไม่รู้นะครับ ลองมาดูอีกแบบดูครับ ให้ลองพิมพ์ตรงนี้ดูครับ ดู The Harlem ดูครับ นี่ครับ มาแล้วครับ พิมพ์คำนี้นะครับ เราคลิกครับ ไปดูผลครับ สนุกเช่นเดียวกันครับ ไปดูครับ ผลของเขาครับ Youtube มีอะไรแปลกๆนะครับแอบซ่อนอยู่ครับ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นเองนะครับ นะครับ นี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองมาดูอีกแบบดูครับ ดูแบบน่ารักบ้างครับ พิมพ์คำนี้ดูครับ มาแล้วครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามข้างบนนี้นะครับ เห็นผลที่เปลี่ยนไปไหมครับ ด้านนี้เป็นไงครับ หวานเชียว น่ารักเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็สร้างความน่าสนใจได้อีกนะครับ มีแอบซ่อนอยู่ แล้วก็แบบสุดท้ายครับ ลองดูตัวนี้ครับ คำนี้เลยนะครับ นี่ครับ เค เค ครับ เห็นไหมครับ มีเลื่อนขยับได้ด้วยครับ ก็เป็นสิ่งแปลกๆครับที่ Youtube แอบเก็บไว้ครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งใหม่นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ไลค์เพื่อให้กำลังใจผู้สร้างนะครับ แล้วก็หากท่านต้องการที่จะไม่พลาดข้อมูลจากเรานะครับ ซึ่งเราจะพยายามอัปเดตเป็นระยะในทุกๆวันนะครับ ก็สามารถกดถูกใจนะครับ หรือติดตามนะครับ แล้วก็ Subscribe พวกเราได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ